3 เดือน ได้อีกศีลหนึ่ง แล้วศีลหน้าก็สิ บ่ได้บรรยายธรรมะกันละมั้ง ก็สิภาวนากัน นะ ภาวนาออกพรรษาตอน เย็น เอาที่นี่ เฮาถือพระพุทธศาสนา ศาสนาพุทธะ อุปมาว่าไม้เปรียบเทียบกับต้นไม้ ต้นไม้ที่มันมีแก่น คันต้นไม้บ่มีแก่น มันก็รับอุทกภัย วาตภัย ภัยธรรมชาติบ่ได้ อย่างต้นไม้ไผ่ ไม้บ่มีแก่น คันลมพัดมาก็เอียงซ้ายเอียงขวา ลมหน้าลมหลัง มันเป็นหยังมันจะเป็นจั่งซั้น เพราะไม้มันบ่มีแก่น คันไม้มีแก่นมันต้านทาน กับภัยธรรมชาติได้ดี เพราะมันมีแก่น พุทธศาสนาเฮาก็คือกันนะ ต้นไม้มันก็มีแก่น มีเปลือก แต่มันก็มีกระพี้ของมัน แล้วมันก็มีแก่น มีเปลือก มีกระพี้ มีแก่น มันจั่งคงทนจีรังยั่งยืนต้านทานกับอุปสรรคภัยวิบัติตามธรรมชาติ ต้นไม้มันมีแก่น ที่นี่พุทธศาสนาเฮาก็คือกัน มันก็ต้องมีแก่น แต่ว่าเฮาเดินถึงพุทธศาสนาถึงแก่นหรือยัง นี่เฮาต้องพิจารณากัน หรือเฮาสิลูบๆ คลำๆ ตั้งแต่เปลือกข้างนอก เลยบ่ทันฮอดกระพี้ของต้นไม้จักนี้บ่ เมื่อใดสิฮอดแก่นของต้นไม้ พระพุทธเจ้าก็เว้าไว้อยู่ว่า กายวาจาใจ เปลือกกระพี้แก่น เปลือกแล้วก็มากระพี้แล้วก็แก่น แล้วเฮาถือพุทธศาสนา เฮาสิมาลูบๆ คลำๆ อยู่แต่เปลือกข้างนอก ตั้งแต่กระพี้ก็ยังบ่ถึง สิไปฮอดแก่นได้จั่งใด พระพุทธเจ้าก็บอกเฮาไว้อยู่ กายวาจาใจ รักษาสามฝ่าย จึงเข้าไปหาแก่น ถ้าสิเห็นแก่นรู้แก่นของต้นไม้ และรู้แก่นของแก่นของพระพุทธศาสนา คือใจ วาจากายวาจาใจ เปรียบเหมือนต้นไม้ พุทธศาสนาก็มีสาม กายวาจาใจต้นไม้ก็มีเปลือกมีกระพี้มีแก่น ที่นี่ก็เข้าถึงพุทธศาสนา ถึงจิตถึงใจถึงแก่นของต้นไม้ เฮาก็บ่มีปัญหาอันใดสิยุ่งยากไปอีกดอก เพราะเฮา เข้าไปถึงแก่น แล้วมันสิบ่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ สิบ่หวั่นไหวไปตามอิทธารมณ์อารมณ์ที่ชอบใจมากระทบเข้าเมื่อใด อนิฏฐารมณ์อารมณ์ที่บ่ชอบใจอิทธารมณ์อารมณ์ชอบใจ อารมณ์มันพัดมามันก็สิต้นไม้ก็สิบ่หวั่นไหว เพราะเฮา ถือพุทธศาสนาเข้าถึงแก่นถึงใจ อันนี้คันเฮาลูบๆคลำๆพุทธศาสนาเพียงแต่ข้างนอก ว่าเขาถึงแก่นมันนั่งหวั่นไหวได้อยู่ดอก มันกระทบกันได้อยู่ มันจะเกิด ปฏิกิริยาพอใจบ่พอใจนินทาสรรเสริญได้กันอยู่ ดูหมิ่นนินทาเว้าพื้นพานขวัญกันได้อยู่ เพราะบ่ทันเข้าถึงใจ คันเข้าถึงใจเมื่อใด มีการให้อภัยกัน ได้ตลอด ที่นี่ พระพุทธเจ้าก็สอนว่า ให้เชื่อกรรม กรรมนั้นมีจักอย่าง ให้เชื่อกรรม ทุกคนเกิดเป็นคนชั่วดีมีจนเกิดจากผลของกรรมของกรรม เชื่อกรรมเด้อเชื่อกรรมยำเยงบาปกรรมก็เกงตั้งแต่ความดีเด้อ กรรมมีจักอย่างมาเนี่ย เอา กายวาจาใจ ต้นไม้เปลือก กระพี้แก่นกรรม พระพุทธเจ้าสอนว่าให้เชื่อกรรมกรรมมีจักอย่าง ที่พ่อคิดออกอยู่บ่แม่ใหญ่พันธุ์ มีจักอย่างกรรม คำว่า
กัมมพันธุกัมมปฏิสรณะ จักว่า
กรรมมันก็มีอยู่สามทางเลย กันจะว่าเพิ่นว่าให้รักษากายวาจาใจมันก็มีอยู่ กรรมก็มีอยู่สามอย่างกายวาจาใจ กรรมเกิดจากกาย มันก็เป็นกรรมอันหนึ่ง กรรมเกิดจากความเว้าเป็นกรรมอันหนึ่ง เรียกว่าวาทกรรม เรียกว่าวาทกรรม ใจก็เป็นกรรมอันหนึ่ง เรียกว่าความโลภความโกรธและความหลงบ่ฮู้เท่าถึงการ บ่คิดก่อนคิดก่อนทำอย่าสิทำก่อนคิด คิดก่อนพูดอย่าสิพูดก่อนคิด โอ้ยคันถ้าปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาเหมือนกับ รักษาต้นไม้ถึงแก่น บ่มีอันใดสิเว้ากันอีกบ่มีอันใดสิว่ากันอีก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากจิตตัวเดียวจากใจตัวเดียว เฮาภาวนาบ่ทันถึงใจบ่ฮู้จิตฮู้ใจอันสมสอดอยู่ในร่างกายตัวนี้ยังบ่ทันเข้าถึงพุทธศาสนาได้หรอก เพราะว่าใจมันเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นจากใจทั้งนั้น พระอรหันต์เพิ่นมีศีลศีลพระอรหันต์ มีศีลตัวเดียวเท่านั้นแหละ คือรักษาใจ จิตตังรักเขทะเมธาวีผู้มีปัญญาย่อมรักษาจิต โอ้ยเจ้าสิฆ่าเพิ่นตีเพิ่นยุยงส่งเสริมลักเล็กขโมยน้อยไปสวนผักเขา ลักสวนหมี่ไปกลางคืนยืนตลาด สิไปเว้าส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้แตกร้าวสามัคคีมากหัวเขาเพ่เฮือนเขา มันเกิดจากหยัง มันเกิดจากหยังคันบ่เกิดจากใจ เหตุนั้นพระอรหันต์มีใจตัวเดียวเท่านั้นเพิ่นรักษาแต่ใจ หลวงปู่เทศธรรมรังสีคัมภีร์ปัญญาจารย์สั่งสอนเขาไว้ รักษาศีลอย่าสุรักษาคือนายโคบาลเลี้ยงงัวหมูเด้อ อย่าสุรักษาศีลจังซั่น นายโคบาลเอางัวไปเลี้ยงตื่นมื้อเช้ามา เปิดคอกงัวไล่งัวขึ้นโคกขึ้นป่าขึ้นดงไปเลี้ยง งัว227ตัว โอ้ยไล่ขึ้นโคกแล้วก็เจ้าของก็นั่งอยู่ขึ้นโคกเบิ่งงัว งัว200กว่าตัว ตัวหนึ่งแล่นไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล่นไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปไกลตัวหนึ่งไปไกลตัวหนึ่งไปซ้ายตัวหนึ่งไปขวา ตัวหนึ่งบ่ทันมาถึงหมู่ตัวหนึ่งบ่ไปทางหน้าก่อนหมู่ ต้อมงัวใส่กันไล่งัวเขาเป็นฝูง นายโคบาลเลี้ยงงัวหมู่ ค่ำปานใด ค่ำปานใดเนาะแต่งัวจะสิเอางัวเข้าคอก จะสิเอางัวเข้าคอกไว้ จังสิสบายใจ จังสิสบายทั้งงัวเข้าคอกแล้วก็สิสบายอยู่ดอกสิบ่ได้แล่นซ้ายแล่นขวา ไล่ตัวนั้นต้อนตัวนี้ เบิ่งตัวนั้นดูตัวนี้อยากไปกินของเขาเขาไร่เขานาเขาฮั้วเขาสวนเขา เป็นแม่นางคำเด้เป็นแม่นางคำเด้ นายโคบาลเลี้ยงงัวหมู่ พระอรหันต์เพิ่นบ่เป็นจั่งซั้น จิตเพิ่นตัวเดียวเท่านั้นล่ะ รักษาตัวเหตุ อีหยังอีหยังมันก็เกิดจากเหตุตัวเดียว คันจิตบ่เป็นศีลเป็นธรรม เฮ็ดหยังก็บ่เป็นศีลเป็นธรรม เว้าหยังก็บ่เป็นศีลเป็นธรรม แตกดันเสียบแทงกันอยู่ ข้อยเว้าให้เจ้า เจ้าเว้าให้ข้อย วาทกรรม กรรมอันนี้ก็ยังบ่รักษาบ่ได้ เจ้าเฮือนเอ้ย สิไปเข้าถึงใจได้จั่งใดเด้ เหตุนั้นเพิ่นจะว่าโอ้ย คิดซะก่อน คิดก่อนทำ อย่าสิทำก่อนคิดเด้อ คิดก่อนพูด อย่าสิพูดก่อนคิด มันบ่คิดออกมาจากหัวใจจังดี พวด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 เว้าไปดู มันเว้าไปเป็นจั่งใดล่ะ ว่าโตบ่ถืกมันบ่ไปผิดหัวใจคนอื่น เป็นหยังจังบ่คิด เป็นหยังจังบ่คิด คนเฮาอยู่นำกันเป็นส่วนมาก ให้เบิ่งกาลเทศะ นานาจิตตัง ลูกคนละพ่อละแม่แหคนละจิตละจอมกระปอมเขามีผิดมีได้ อยู่นำกันรักษาศีลบ่ทันถึงใจ เป็นได้อยู่หรอกจังซี่ล่ะ เป็นได้อยู่ รักษาจิตตัวเดียวเท่านั้นปลอดภัย สิเฮ็ดหยังลงไปฮู้ได้ จิตเป็นตัวสั่งจิตเป็นตัวสั่ง ร่างกายเป็นเจ้าของบ้านจิตเป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านมันสิสั่ง ให้แล่นก็แล่นให้ย่างก็ย่างให้เดินก็เดิน ให้บ้าแบกหลังหนุนรักเอาบ่สู้ด้วยไม่ขายไฟให้จ้างทุกข์ยากปากหมองไปเลยมันก็จิตตัวเดียวอันนั้นน่ะมันสั่ง ฆ่าพ่อตีแม่ฆ่าชีตีพราหมณ์ฆ่าเจ้าเอาของเขาคงเป็นว่าเป็นโตปนจีสอสลมไม่หนังเป็นตัวสั่ง นี่แล้วเฮาถือพุทธศาสนาให้คิด กรรมมีอยู่สามอย่าง กายกรรม กายกรรมสามวาจีกรรมสี่มโนกรรมสามเรียกว่ากรรมบถสิบ ถือพุทธศาสนาโอ้ยขอให้เดินถึงจิตถึงใจไว้แน่ เจ้าทุกข์เพราะจิตเจ้าแล้วเจ้าสุขเพราะจิตเจ้าแล้วเจ้าไข้เพราะจิตเจ้าแล้วเจ้าหัวเพราะจิตเจ้านั่นแล้ว เหตุนั้นเพิ่นสิว่าจิตเป็นตัวมหาเหตุเห็นหยัง เหตุหยังเจ้าสมบ่ฮู้ทราบ ปฏิบัติทางพุทธศาสนาเจ้าก็บ่เข้าถึงจิตถึงใจของตัวได้จักที คันจิตเข้าถึงศีลถึงธรรม คิดอ่านเหตุอ่านผลอ่านต้นอ่านปลาย อ่านผิดอ่านชอบอ่านถูกอ่านแม่นอ่านบุญอ่านบาปไปมันสิสั่งการออกมาเองของมัน เหตุนั้นจึงว่าอยากให้เข้าใจเรื่องของพุทธศาสนาเหมือนกับต้นไม้ มีเปลือกมีกระพี้มีแก่น กายวาจาใจอยู่ไสอยู่ในตัวเฮานี่แหละ เฮาเข้าถึงแล้วบ่ถึงจิตถึงใจเฮาแล้วบ่หรือไม่ ตัวมหาเหตุ มันสิทำเหตุก็เพราะเฮามันสิทำผลก็เพราะเฮามันสิทำดีก็เพราะเฮามันสิทำชั่วก็เพราะเฮาจิตตัวเดียวสั่งการอยู่แต่นี่ล่ะ เมืองกายนครอันกว้างศอกยาวว่านาคือพญาจิตตราชอันสมโตในร่างกาย มันสิสั่งการเองมัน เหตุนั้นถือพุทธศาสนาน่ะเข้าไปฮอดไส หรือลูบๆค้ำๆตบๆตีๆอยู่ข้างนอกติบ่ พวกเขาไปถึง วาจาเท่านี้บ่เพียงแต่กายเท่านี้บ่ย่างเข้าย่างออก ทำบุญทำทานตักบาตรญาติโภคบำเพ็ญภาวนา แต่วาจาก็ยังบ่อันนั้นอีกบ่ว่าแต่โยมดอกพระก็คือกันความเว้านี่แหละนำเสียมสีกัน โอ้ยรักษาวาทกรรมของตัวไว้แน่ สร้างหอดจิตเดินไปหอดจิตหอดใจ ต้มหาเหตุอ่านมันแน่ อ่านเหตุอ่านผลของมันไว้แน่ เหตุนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นจึงว่าไว้ โอ้ยเจ้าบ่ทันเห็นจิตใจเห็นจิตเจ้าใจเจ้ามันซ้อมโซนร่างกายเจ้าจะสุภาพตายเด้อ เจ้าสิเกิดเจ้าสิตายหลายภพหลายชาติก็เพราะจิตเจ้า เจ้าสิดีเจ้าสิชั่วก็เพราะจิตเจ้า เฮาถือพุทธศาสนา เฮาเดินถึงจิตถึงใจเฮาหรือบ่หรือไม่ เพราะมันมีทั้งกายมีทั้ง วาจาทั้งใจ มีทั้งเปลือกมีทั้งกระพี้มีทั้งแก่น กั้นหอดแก่นไม่มีแก่นแล้วมันจะเป็นจังไดก็ไม่บ่มีแก่น ไม่เนื้อแข็งก็ไม่เนื้ออ่อนไม่มีใจก็ไม่บ่มีใจมันสิต่างกันขนาดใด ให้พากันคิดเบิ่งพิจารณาเบิ่ง อยากให้ฮู้ตัวเหตุตัวผลของมันนี่ล่ะเดี๋ยวนี้ ตัวนี่ล่ะมันพาสร้างกรรมตัวบ่แล้ว สิฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบสำหรับเพ้อเจ้ออันไหนมันก็ออกจากใจทั้งนั้น เหตุนั้น ศีลของพระอรหันต์เพิ่นจึง โตเดียวเท่านั้นรักษาแต่โตเหตุ นำหาเหตุ ฮู้เหตุดับเหตุ เมื่อเหตุบ่มีผลก็บ่มี บ่มีเกิดมันก็บ่มีตาย บ่มีเหตุมันสิมีผลได้จังได เหตุนั้นให้ฮู้เหตุของมันเถอะให้ฮู้เหตุของมันไว้แน่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เว้า ดับมันเด้อ ประหารมันเด้อทำลายมันเด้อโตเหตุโตเหตุโตเหตุ จิตที่ดับจากกายเหมือนไฟที่ดับจากเทียนเจ้าแล้ว ก็บ่มีรูปร่างลักษณะใดๆให้ตาเนื้อจะเห็นดอกแต่ว่าไฟก็บ่หนีจากโลกดอกเจ้าก็สิฮู้ได้อยู่ เพราะเจ้าบ่ทันตายหนีจากโลก เจ้าก็อยู่ย้อนจิตของเจ้านั่นล่ะ แต่ว่าสินำพิษนำภัยให้แก่เฮาเมื่อใดก็ได้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเฮามาใส่มันมานานแล้วล่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเฮาใส่มันมานานแล้วล่ะระวังมันจะทำพิษทำภัยให้เฮาแก่เมื่อใดก็ได้ สร้างสารงูเห่าขาเก่าเมียรักจะสู้พึ่งไว้ใจมันเด้อ เฮาใส่มันมานานแล้วมันสิทำผล ทำโทษทำคุณทำประโยชน์แก่เฮาจังใดก็ได้อยู่คันเฮาบ่ระวัง เฮาบ่รักษามัน เหตุนั้นพ่อแม่ผู้อาจารย์เพิ่นก็จะว่าจิตตังรักเขถะเมธาวีผู้มีปัญญายอมรักษาจิตรักษาจิตตัวเดียวเท่านั้นปลอดภัยเพราะมันเป็นผู้สั่ง เพราะมันเป็นตัวมหาเหตุ เป็นเหตุ ที่หยุดเกิดหยุดตาย ก็หยุดเหตุ บ่มีเหตุมันก็บ่มีผลบ่มีเกิดมันก็บ่มีตาย ก็เคยบอกให้ฟัง องคุลิมาล นำขาพุทธเจ้า แล่นตามน้ำพุทธเจ้าว่าท่าน เพื่อนเจ้าพุทธเจ้าว่าหยุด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  เฮาหยุดแต่เด้เฮาหยุดแล้ว เฮาหยุดแล้วแต่เธอยังบ่หยุด เธอยังสินำด่างนำขานประหัตประหารทำได้ด่างขานเฮาอยู่ เธอยังทำบาปอยู่ถือดาบกล้าอันแหลมคมเดินตามหลังเฮามาอยู่บ่แล้ว เฮาหยุดแล้วแต่เธอยังบ่หยุด กายกรรมวาจีกรรมมโนกรรม กรรมสามอย่างเฮาหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วแต่เธอยังบ่หยุด โจรใจสกาดขนาดนั้นก็ยังจิตใจอ่อนลงไปน้ำตาไหลห้ำหน้า ว่าอยากสร้างกรรม เพิ่นบอกว่าเป็นหยุดแล้ว พระพุทธเจ้าสอนเรานะครับ ยังคิดได้ เหตุนั้นเฮาถือพุทธศาสนานั้น กายวาจาใจ ต้นไม้เปลือกกระพี้แก่น ถึงปานใดเฮาสินำไปฮอด เฮาสิพานำไปฮอดไปเห็นมัน จะสิเห็นจิตเห็นใจ ตัวก่อเหตุก่อภัย ให้เฮาทุกข์คำเศร้าวันคืน คนตายแล้วไปไสหนอ คนตายพุทธเจ้าเพิ่นว่าไปตามกรรม คันทำกรรมมันก็ไปตามกรรม กัมมุนาวตาติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปเพราะกรรม เอา คันบ่หยุดกรรมลองเบิ่ง มันก็ต้องไปตามกรรม พระพุทธเจ้าเพิ่นหยุดกรรม เราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด กายกรรมวาจีกรรมมโนกรรม กรรมสามอย่าง เฮาหยุดแล้วแต่เธอยังบ่หยุด เหตุนั้นว่าตายไปแล้วจะไปใส่ไปตามกรรม กรรมดีพาไปอยู่ความดีกรรมชั่วพาไป สู่ความชั่วกรรมชั่วพาตกนรกกรรมดีพาขึ้นสวรรค์หมดกรรมไปสู่พระนิพพาน บ่ทำกรรมกายกรรมสามวาจีกรรมสี่มโนกรรมสามกายกรรมวาจาวาจีกรรมมโนกรรม หยุด ที่ไปใส่บาตร มันบ่มีบ่อนไปเพราะมันเบิดกรรม มันก็ไปสู่พระนิพพานจนตัวบ่ได้เกิดบ่ได้แก่บ่ได้เจ็บบ่ได้ตายบ่มาห้องไห้น้ำตาไหลตายข้างไหล ข้าวอีกต่อไป เหตุนั้นเว้าจังซี่คือเห็นได้อยู่บ่ล่ะ หรือจะเอาลูกๆคำๆตั้งแต่ข้างนอกขึ้นนี่บ่เว้ย เอาแต่แค่นี้อยู่บ่นี่บ่ โอ้ยให้รู้จักเจ้าของจักหน่อยก็ดี ให้รู้จักจักหน่อยก็ดี เพราะมันมีอยู่สามกรรมกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรม บ่ถึง ว่ามโนกรรมก็ฮอดวาจีกรรมก็ยังไข่อยู่ อยู่นำกันด้วยสามัคคีธรรม สิบ่ได้เว้าเสียดเว้าสีเว้าแดกเว้าดัดเว้าเสียบเว้าแทงกัน เป็นปิยวาจาที่นิ่มนวลอ่อนหวาน เว้านัวหัวม่วน บ่กระแทกแดกดัน เว้าพื้นท่านขวนกัน รักษากายก็รักษา รักษาวาจาก็รักษาก็ยังดีอยู่ บ่ทันฮอดรักษาใจ เพราะบ่ทันฮู้ใจนี่แหละ คันฮู้แก่นมันแสดงว่าก็เบิดความเว้า ปฏิบัติพุทธศาสนาปฏิบัติถึงจิตก็บ่ต้องเว้า เพราะจิตเป็นตัวหมาเหตุเป็นจิตเป็นผู้บงการ บริหารในเมืองสากล สากลนครอันกวงศอกยาวว่าหนาคืบเฮานี่เฮานี่เฮานี่อย่างมันบริหาร โอ้ยแต่แม่เจ้าวงเจ้าเถอะเนาะเพราะว่า เจ้าแม่เจ้าจัก เครื่องเดียว รู้จักเจ้าของเพียงซีกเดียวเพียงตั้งแต่เนื้อตั้งแต่นั้น อันโตการอันสวมสอดอยู่ในโตเจ้าก็ยังบ่ฮู้ จะสิเบิ่งเจ้าของเพียงครึ่งเดียวนี่แหละ ที่ตนมันแน่ แม่ออกให้ข้าวให้น้ำโภชนะอาหารตลอดทั้งอาการผ้าแพรที่อยู่ตลอดหมู่สาดอ่อนหมอนได้มากินมาทาน ให้ความสุขทั้งเนื้อหนัง ให้ความสุขทั้งเนื้อหนังเลย ถ้าบ่มีก็หาซื้อให้กุฏิวิหาร บ่มีที่อยู่ก็ปลุกให้ ถ้าบ่มีซื้อให้ข้าวบ่มีตักบาตรใส่บาตรให้กิน เสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยก็หาให้ เจ็บไข้ได้ป่วยพยาธิโรคาเบียดเบียนก็ช่วยหายุกหายาอุปถัมภ์ค้ำชูเนื้อหนัง ญาติโยมให้ทานทั้งเนื้อทั้งหนังให้อาหารทั้งกาย บาดนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นสิให้ตอบแทน โอ้ย เขาเม็ดแต่ละน้ำเขาจะ น้ำแต่ละหยดน้ำเขาแต่ละเม็ดน้ำแต่ละหยด มาให้กินให้ทาน ครูบาอาจารย์มันก็จะตอบแทนคือกันนั่นนะ แม่ออกพอออกให้อาหารทั้งเนื้อหนังครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะให้ทางด้านจิตใจ ให้อาหารจิตให้อาหารใจ แม่ออกพอออกให้ทั้งนอกพระเพิ่นจะให้ทั้งใน เดี๋ยวนี้ญาติโยมก็บ่ค่อยสนใจเรื่องธรรมะดอก เลี้ยงพระเลี้ยงเณรได้บ่อยากกินไข่ดอกผู้มื้อ เลี้ยงไก่ไว้บ่อยากกินไข่ บ่มีค่อยสนใจธรรมะ แต่พากันอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลด้วยปัจจัยสี่ ฮักพระฮักเณร สองเม็ดหักผักเส้นหนึ่งก็จะกินจะทาน ให้อยู่ดีมีแฮง โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน พระเพิ่นก็จะให้คือกันแหล้ว ให้ตอบแทน โยมให้ทั้งเนื้อหนังเฮาจะให้ทั้งใจก่อนนะ ให้ธรรมะ แต่ว่าหากบ่มีผู้อยากสนใจอยากฟังธรรมะเด้ ถึงฟังไปก็บ่คิด เมื่อบ่พินิจพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรอง ให้เขาถึงแก่นแท้ของพระศาสนาคือด้านจิตใจของผู้จัก ฮู้ได้ ฟังไว้แน่ธรรมะพิจารณาเอาไว้แน่ เพิ่นให้ครูบาอาจารย์ก็คือเลี้ยงพระเลี้ยงเณรซื่อๆ เพิ่นก็อยากให้หมู่เจ้าคือกัน เจ้าก็ยังอยากให้เพิ่นคือกัน เห็นพระมาโอ้ย มีหยังก็จะใส่บาตรใส่พก ลงเพลลงจังหัน พระเพิ่นก็จะตอบแทนบุญคุณของญาติของโยมอยู่ซั่น ผู้หนึ่งให้อาหารนอก ผู้หนึ่งก็จะให้อาหารใน ให้พิจารณา อย่าสมมุติคิดเรื่องธรรมะของทางพระพุทธศาสนา เพราะเฮาเกิดมาพบพระพุทธศาสนาเนี่ย จุดหมายปลายทางพอสั่งฮอดไส เฮาเดินธรรมะไปฮอดบ่อนใด หรือฮอดแต่กาย หรือฮอดแต่ใจ หรือฮอดแต่กายแต่วาจา ใจบ่ฮอดบ่ เดินเข้าไปมันรู้ หาใจอยู่ในตัวเจ้าของให้มันรู้ เจ้าก็จะรู้เหตุ จะรู้ผล แม่นหยังบงการ แม่นหยังสั่ง แม่นหยังบริหาร ในสากลในร่างกายของเฮานี่ ทุกค่ำเช้าวันคืน เฮารู้จักตัวนี้ เฮาสิมีความสุข เพราะทุกข์สุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ สุขก็อยู่นี่ ทุกข์ก็อยู่นี่ หัวเราะก็อยู่นี่ ร้องไห้ก็อยู่นี่ เหตุนั้นให้พากันพิจารณาเด้อ นี่ก็ใกล้สิออกพรรษาแล้ว ต่อไปเฮาก็สิบ่ได้ลงวัดลงวาคือเก่า ภาระหน้าที่อย่างงานการสร้างทั้งบ้านทั้งครอบครัว